คลิปนี้นะครับถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมณงาน WGP Deluxe Season หนึ่ง ที่แฟชั่นไอแลนด์นั่นเองนะครับ มา Stand Up Vanguard โดยแมตช์นี้เป็นแมตช์ของคุณนินจาที่เล่นเอสตาชิออนและคุณน้ำที่เล่นเบอร์รี่นั่นเองนะครับ โดยแน่นอนว่าเป็นฝั่งคุณน้ำที่เริ่มก่อนครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ คุณน้ำเลือกทิ้งเป็นชุดครับ และทำการ ride ครับเป็นเบอร์รี่เกรดหนึ่งครับ skill ของเบอร์รี่เกรดศูนย์ครับโดน ride ทับจะได้รับ crest นะครับที่เป็น Love and Berry นะครับแล้วก็ชาร์จสาม Energy ครับ แล้วเสื้อนะครับที่โดนทิ้งไปครับจะเอาไปติดใน Order Zone ครับ จากนั้นครับจ่ายสาม Energy ของ Tech Crest ครับ เปิด top deck เจ็ดใบครับ และเลือกชุดนะครับที่มีเกรดต่างกันกี่ใบก็ได้ครับที่เปิดเจอครับ แล้วไปแปะใน Order Zone ให้ครับ ดูเหมือนว่าจะเจอแค่ชุดนะครับของตัวเกรดหนึ่งนั่นเองครับไอ้ที่แปะไปเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นรองเท้านะครับถ้าผมจำไม่ผิด จากนั้นสับกองนั่นเองนะครับ แล้วว่าตอนนี้เกรดหนึ่งมีอยู่ด้วยกัน สอง ชุดแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือจะกดได้สองเทคนะครับ จากนั้นจบ turn ครับ turn คุณนินจาครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ คุณนินจาทำการทิ้งเอสตาชิออนครับ และ ride เป็นเกรดหนึ่งเอสตาชิออนครับ skill ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบก่อนครับนั่นแหละว่าคุณนินจาคิดเลยครับว่าจะทำอะไรต่อดีครับ คุณนินจา call มังกรฤดูใบไม้ผลิครับ จากนั้นครับ กด skill ครับ จ่ายสาม Energy ครับ call Plant Token ลงมาข้างหน้าครับ แล้วก็ แปดพัน ตี vanguard ครับปาหมื่นห้าครับ เช็คครับ เป็น Cycle Normal Order ครับ และตี สิบสาม ครับ damage check ครับ เป็น front ครับ จากนั้น Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับทำการทิ้งชุดอีกหนึ่งใบครับ และ ride เป็นเบอร์รี่เกรดสองครับ แล้วก็เอาชุดไปแปะนะครับ skill ของเครสครับจ่ายสาม Energy ครับ รอบนี้เจอเป็นรองเท้าครับ จากนั้นสับกองครับ จากนั้นครับร่ายออเดอร์นาฬิกาสดจากมือครับ ซี บี หนึ่ง ของนาฬิกาครับ เอาตัวเองไปบายครับ จากนั้นนะครับเลือกชุดกับตัว unit ที่ติดชื่อเบอร์รี่นะครับ ก็แน่นอนว่าเลือกเป็นเจ้าเบอร์รี่เกรดหนึ่งครับ แล้วก็ตัวหัวนะครับวิกผมนะครับของร่างเกรดไหนเนี่ย น่าจะร่างเกรดหนึ่งนะครับ เอาไปติดครับ จากนั้นสับกองครับโอเคครับ ตอนนี้ชุดเกรดหนึ่งครบหมดแล้วนั่นเองนะครับผม ขอเป็นเบอร์รี่เกรดหนึ่งลงมาครับ เบอร์รี่เกรดหนึ่งจะได้ทุกเทคแล้วครับ และใช้เทคเครสครับ Soul Blast สองครับ และ call Fashionable Witch นะครับ ที่มีชุดแปะใน Order Zone นะครับ ไม่เกิน สองใบลงมาได้ครับ เลือก call เป็นเบอร์รี่เกรดหนึ่งครับ แล้วว่าเบอร์รี่เกรดหนึ่งตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ อีกตัวหนึ่งครับตีออกอยู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ แต่ว่าจากเทคนะครับ เอาการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้า soul ครับ แล้วก็เช็คเป็น พี จี ครับ คุณนินจาเช็คบอร์ดครับ และแน่นอนว่าเทคของเบอร์รี่เกรดหนึ่งครับหงาย dam หนึ่งครับ แล้วก็เอาการ์ดจากใน drop หนึ่งใบเข้า soul ด้วยนั่นเองนะครับ จากนั้นครับ turn คุณนินจาชาร์จสาม Energy ครับ ทิ้งเป็น Cycle Normal Order ครับ และ ride ไปสอง เอสตาชิออนครับ จากนั้นครับใช้งาน skill ของไรไลเกรดหนึ่งเอสตาชิออนครับ เมื่อโดน ride ทับ Soul Blast เอสตาชิออนเกรดศูนย์ครับ และ call Blast Token ลงมาครับ และจากนั้นครับ skill ของไรไลเกรดสองครับ เมื่อ ride ทับเกรดหนึ่งครับ จะหยิบ Order Vital Wave Blast ขึ้นมือได้นั่นเองนะครับ จากนั้นสับกล่องครับ เรียกได้ว่าแบบ combo กันรัวๆเลยครับพากันจนแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยครับตอนนี้ และแน่นอนว่า Blast Token นะครับ โดนยิงไม่ได้ โดนเลือกไม่ได้ โดนทำอะไรไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ ยืนค้างอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายท่ามกลางสายฝนนั่นเองนะครับผม โอเค จากนั้นครับ จะทำอะไรต่อไหม ดูเหมือนว่าจะ call คุรุคุรุมัชรูมครับ เข้า soul ครับ และ call Plant Token สองใบครับ จากนั้นครับใช้ Text Blast Token เลยครับ เอาการ์ดสองถึงสามใบของเราครับ ที่เป็นอยู่ในช่อง rear guard เราไปเป็น gauge ครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ตอนนี้มีเกจสามใบแล้วนั่นเองนะครับผม จากนั้นครับได้ Vital Waste Bar ครับ soul blast หนึ่งครับ เอามันไปเป็น gauge ครับ เปิด top deck ห้าใบครับ และเลือก call การ์ดหนึ่งใบที่มีเกจเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับ ถ้า call ไม่ได้จะสามารถที่จะ call Plant Token หนึ่งใบลงช่อง rear guard ได้ครับ แต่ดูเหมือนว่าจะ call ไม่ได้นั่นเองนะครับทำให้คุณนินจาถึงกลับไปเช็คเทคอีกรอบหนึ่งเลยครับ โอเคครับทำการสับกองครับ แล้วก็ call Plant Token ลงมาครับ จากนั้นครับ ขอใส่ขึ้น normal order ครับ กด skill ครับ soul blast หนึ่งเปิด top ห้าครับ call การ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับ หรือเลือกหยิบ normal order หนึ่งใบขึ้นมือครับ เลือก call เป็นมังกรหรือดูร้อนนั่นเองนะครับ จากนั้นสับกล่องครับ แล้วก็ชี้เป็นเบอร์รี่เกรดหนึ่งห้าม stand ครับ เพราะว่ามันลงมาจากความสามารถการ์ดครับ แน่นอนคุณน้ำก็สับกองเลยครับแน่นอนว่าก็บอกพลังกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนใจครับ เลือกเป็นตัวหลัง van แทนนั่นเองนะครับ แล้วก็เอสตาชิออนตีก่อนแล้วครับแต่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เจ้าเอสตาชิออนเกรดสามครับ ก็คือยังไม่ปัดแถวหน้านะครับ ได้เช็คเป็น front ครับ ปัดแถวหน้า หนึ่งหมื่น ครับ โอ้โห คุณน้ำ damage check ครับ เป็นเบอร์รี่เกรดสองครับ แล้วก็ตีอีกครับ ก็ปล่อยอีกเหมือนกันครับ เป็น พี จี ครับ ตีอีกดอกหนึ่งครับ ก็ปล่อยอีกเหมือนกันครับ เข้าเส้นสี่แล้วนั่นเองครับ จากนั้นครับ turn คุณน้ำ stand draw charge สาม Energy ครับ เลือกทิ้งเป็นชุดของตัวเกรดสามครับ แล้วทำการ ride เป็นเบอร์รี่เกรดสามครับ แล้วก็จ่ายสาม Energy ครับ เปิด top เจ็ดครับ ได้รองเท้าของเกรดสามและนาฬิกาครับ จากนั้นสับกองครับ โอเค แน่นอนว่าคุณน้ำจะเล่นยังไงต่อดีครับ โดนตัดกำลังขนาดนี้แล้วนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ากดเทคนาฬิกาก่อนเลยครับ ซี บี หนึ่ง ไปบายครับ แล้วค้นหาการ์ดจาก deck นะครับ ที่เป็น Fashionable Coat นะครับ แล้วก็ Fashionable Wish นะครับ อย่างละใบนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ก็คือกำลังคิดนะครับว่าจะเลือกใช้เทคเกรดสองให้ครบเลยไหมนะครับ ให้ชุดมันครบเซตหรือเลือกชุดเกรดสามให้ครบเซตก่อนดีนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าเลือกเป็นเกรดสามครับ แล้วก็ชุดที่มีส่วนประกอบของเกรดสามครับ เลือกเป็นผมนะครับ ถ้ากับตอนนี้ชุดเกรดสามครบเซตแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ สับกองครับ เท่ากับว่าตอนนี้เบอร์รี่จะยืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ แต่ว่าคุณน้ำก็แยกไว้เลยครับ ว่าอันไหนครบแล้ว อันไหนยังไม่ครบครับ เราว่าจะเหลือแค่เกรดสองครับที่ขาดเสื้ออย่างเดียวครับ ขยับเบอร์รี่เกรดหนึ่งลงมาครับ แล้วก็ใช้งานเทคเคครับ soul blast สองครับ แล้วก็ call เบอร์รี่เกรดสองลงมานั่นเองนะครับ แน่นอนว่าก็ดูมือกันไปครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วง Battle Phase เลยครับ ให้เบอร์รี่เกรดสองตีครับ skill ของเกรดหนึ่งครับ เธอนี้ไม่มีการหงาย dam นะครับ ได้หงาย dam หนึ่งครับ แล้วก็เอาการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้า soul ครับ แล้วก็ skill ของเบอร์รี่สองครับ ซี บี หนึ่งจวนหนึ่งครับ นั่นก็จะตีออกอยู่ที่ โหแรงอยู่ครับ เพราะว่าเทคของเบอร์รี่เกรดสามนะครับ มันจะปัดให้แถวหน้า ห้าพัน นะครับ ชี้ให้ผู้เล่นนะครับแน่นอนว่า damage เป็นมังกรฤดูหนาวครับ แล้วก็เบอร์รี่ตีครับ เบอร์รี่จะตีอยู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ แล้วก็หงาย dam หนึ่งด้วยครับ เมื่อกี้น่าจะลืมหงายนะครับ ก็ อ่ะปาเป็น front ครับ เป็น สามสาม นะครับ สองลูกเข้าครับ บอร์ดครับ บอร์ดครับ แล้ว skill ของเบอร์รี่ครับ ซี บี หนึ่งครับ เอาเบอร์รี่จาก soul มา ride ครับ แน่นอนว่า ride เป็นตัวเกรดศูนย์ตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ แน่นอนว่าที่ตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่าเทคของเบอร์รี่เกรดสามที่ชี้ให้ผู้เล่นครับ ที่จะปัดแถวหน้า ห้าพัน นั่นแหละครับ แน่นอนว่าปากาศ over เข้าครับ เช็คเป็น front ครับ แล้วก็ผ่าน turn ครับ ride เบอร์รี่กลับครับ จากนั้นเข้า turn ของคุณนินจาครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy นั่นเองนะครับผม คุณนินจาเลือกทิ้งเป็นคลีครับ และ ride เป็นสาม เอสตาชิออนครับ จากนั้นไม่รอช้ากดเทคของมังกรฤดูใบไม้ผลิครับ จ่ายสามจี้ call token ครับ และใช้เทค blast token ครับ ยัดสามตัวครับ โจกันหนึ่งใบครับ และใช้เทคของ เอสตาชิออนครับ ซี บี หนึ่งครับ เอาโทเค็นยัดไปเป็น gauge ครับ เปิด top ห้าครับ และเลือกการ์ดอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือครับ โอเคครับ ดูเหมือนจะเปลี่ยนใจนะครับ กำลังคิดอยู่ครับ ว่าจะเลือกอะไรขึ้นมือดีครับ โอเคครับ เลือกใบเดิมขึ้นมือแหละครับ จากนั้นสับกองครับ ทำการ call บูรูมัชรูมครับ เข้า soul ครับ และ call Plant Token สองใบลงมาครับ แล้วก็ร่าย Vital Wave Blast ครับ soul blast หนึ่งครับ เอาออเดอร์ไปยัดเป็น gauge ครับ จากนั้นนะครับ เปิด top deck ห้าใบครับ call การ์ดหนึ่งใบที่มีเกจเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับ แน่นอนว่าแจ็คพอตเจอครับ แล้วก็ชี้ให้เบอร์รี่เกรดสองนะครับ ห้าม stand นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าก็ทำการนับ gauge เลยครับ สาม หก นะครับ เก้าใบครับ แถวหน้าจะปัดไป หมื่นห้าพัน นะครับ อีกสองตัวนี้ก็จะปัดอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับ สามหมื่น vanguard ครับ ตีใส่ หมื่นแปดพัน ครับ แน่นอนว่าคุณน้ำคิดหนักเลยครับ ถึง van จะยืน สิบแปด นะครับ แต่การโจมตีครานี้เนี่ยก็คิดหนักพอสมควรนะครับสำหรับคุณน้ำนั่นเองนะครับ แน่นอนคุณน้ำเลือกปล่อยครับ เช็คครับเป็น cycle normal order ครับ แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน ครับ ปาเป็น front ครับ แล้วก็เอสตาชิออนตีครับ skill เอสตาชิออนครับ ถอด gauge ออกสองใบครับ แล้ว call เผ่าบลัสจากใน deck หนึ่งใบลงช่อง rear guard ได้ครับ โดยเลือก call เป็นเจ้ามังกรฤดูใบไม้ร่วงครับ มังกรใบไม้ร่วงเมื่อลงมาจะ call Plant Token มาได้อีกหนึ่งใบครับ แล้วก็จาก text Vital Wave Blast ครับสองใบนี้ชี้ให้กับมังกรใบไม้ร่วงครับ ปัดกันอีกใบละ ห้าพัน ครับ รวมเป็นปัดหมื่นครับ และแน่นอนว่าเมื่อกี้ถอด gauge ออกสองใบครับทำให้แถวหน้านะครับ power ลดลง ห้า บาทนั่นเองครับ ถ้าเกิดเอา van จะออกอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับ ส่วน Plant Token ค่านี้ก็จะตีออกอยู่ที่ สองหมื่น ส่วนเจ้ากาโนลินนะครับ หรือก็คือมังกรใบไม้ร่วงของเราก็จะตีออกอยู่ที่ โอ้ สามหมื่นนะครับ คุณน้ำคิดเลยครับจะการยังไงดี คำนวณไว้แล้วครับ เพราะว่าเริ่มมาก็ตีห้า wave แล้วครับสำหรับศึกครานี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณน้ำเลือกปลา พี จี เลยครับ แต่จะทิ้งใบไหนครับ ดูเหมือนกำลังคิดอยู่ครับว่าจะทิ้งใบไหนดีให้คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คิดหนักเลยครับเพราะยืนเส้นห้าแล้วนั่นเองครับ อาร์ พี จี ครับ แล้วก็ทิ้งไปนะครับ บอดบอดนะครับเมื่อกี้ จากนั้นครับ ตีครับ ข้างแค่ สองหมื่น ครับ อ่าแน่นอนว่า ปาดไปครับ ข้างหนึ่งปลา หมื่นห้าพัน ข้างหนึ่งปลาห้าบาทนั่นเองนะครับแต่เราว่าเบอร์รี่เกรดสองโดนห้าม stand นั่นเองครับ แต่ว่า persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดหมื่นครับ แต่ไม่รอช้าครับ ทำการจ่ายสาม Energy เลยครับ เปิด top deck เจ็ดใบครับ แล้วก็เจอเป็นนาฬิกาแทนครับ จากนั้นสับกองก่อนครับ แล้วก็ ซี บี หนึ่ง ครับ เอานาฬิกาไปบายครับ แสดงว่าก็จะเหลือแค่เกรดสองนั่นนะครับ ก็คือจะเป็นชุดเกรดสอง แล้วก็ตัวเกรดสองครับ เลือกหยิบขึ้นมือเลยครับ จากนั้นสับกองครับ เพราะแต่ชุดนะครับจะไปแปะใน order zone แทนนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ชุดของทั้งเกรดหนึ่ง เกรดสอง และเกรดสาม ครบทุกใบแล้วนั่นเองนะครับ ก็เตรียมเจอเลยครับ พลังของการเรโบเดรสของเบอร์รี่ครับ จากนั้นครับ กด skill ครับ soul blast สองครับ แล้วก็ call เป็นเบอร์รี่เกรดสามครับ แล้วก็เบอร์รี่เกรดสองครับ และนะว่าเทคของเบอร์รี่เกรดสามครับ ปัดแถวหน้าห้าบาทด้วยนั่นเองครับ เป็นเทคโยนให้ผู้เล่นนะครับ ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนใจสลับเลนนั่นเองนะครับ แล้วก็แวนขวดเลยครับ มันจะเป็น ยี่สิบแปด สามสาม กับอีก สิบสาม นะครับ ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ของเบอร์รี่เกรดหนึ่งนะครับ ก็คือเอาการ์ดจากหลุมหนึ่งใบเข้า soul เลือกหยิบเป็นเบอร์รี่เกรดสองเข้า soul ไปนั่นเองนะครับ เพื่อจะเตรียมสำหรับการเรโวเดรสนั่นเองครับ แน่นอนว่าคุณนินจาปา พี จี ไปเลยครับกับการ twin ได้ครับ เป็นไซเคิลเพอร์ชิลครับ และคลิครับ แต่ว่าคิดอยู่ครับว่าจะโยนให้ใครครับ ถือว่าจะ คำนวณอยู่ครับ แน่นอนว่าโยนเอฟเฟกต์ทั้งหมดให้กับเบอร์รี่เกรดสามให้เป็น rear guard ครับ แล้ว skill ของตัวเกณฑ์หนึ่งไง dam หนึ่งครับ แล้วก็ blast หนึ่งของเบอร์รี่เกรดสามครับทำการ revo dress ครับ เป็นเบอร์รี่เกรดสองครับ นะว่าเบอร์รี่เกรดสองจะตีออกอยู่ที่ สามหมื่น ครับ สามหมื่นหนึ่งได้โจมตีใส่ vanguard ครับคุณนินจา no guard ครับ เช็คเจอเป็นคีเลยครับ คี van นะครับ พลัง พลังกำลังคิดอยู่ครับ พลังให้ใคร มือแค่สามใบด้วย พลังตอนนี้ก็ ปัดชุบชับชุบชับเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ พลังให้เบอร์รี่เกรดสองครับ จากนั้น damage check ครับ บอร์ดครับ บอร์ดครับ ไปรอช้าครับ เบอร์รี่เกรดสามโจมตีครับ สามหมื่นแปด สี่สิบสาม ครับ ฝั่งคุณนินจาปาน้องเหมียวนะครับ แล้วก็ปาชิวหมื่นห้าไปครับ skill น้องเหมียวครับ move การจากใน ride deck สองใบนะครับ กลับเข้า ride deck ในสภาพหงายเป็นชิวสองหมื่นครับ เป็นสี่หมื่นแปดครับ ไปรอช้าครับ เบอร์รี่โคตรแรงตีครับ เนื่องว่าเบอร์รี่โอ้โหตีแรงมากครับ คือมาครับสองหมื่น สามหมื่น สี่สิบสาม ห้าสิบสามครับ และมือของคุณนินจามีแค่หนึ่งใบด้วยครับ คุณนินจาเลือกปล่อยเลยครับ เช็คเป็นคิวครับ แต่คิวไม่ได้ครับ แล้วผ่านเลยครับ ride กลับเป็นเบอร์รี่เกรดสามครับ แล้ว turn คุณนินจาครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ ดูเหมือนว่ามือที่คิดไว้ก็คือ persona ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ครับ และกด skill blast token ครับ ยัดสามตัวครับ จั่วหนึ่งครับ คือตอนนี้เท่ากับว่าแถวหน้าก็จะ เป็นปัด หมื่นห้าพัน รวมเพยเป็น สองหมื่นห้าพัน ครับ และตอนนี้ก็ เป็นปัด สามหมื่น แล้วครับ จากเทคของเอสตาชิออนที่เอาแพนเกตยัดไปครับ เปิด top ห้าครับ แล้วคุณนินจาจะเลือกหยิบอะไรขึ้นมือครับ แน่นอนว่าคุณน้ำก็ ถามครับว่าตอนนี้เกรดกี่ใบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ดูเหมือนว่า ขอเกรดอีกแค่หนึ่งใบครับ แถวหน้าก็จะปัดไป สามหมื่น แล้วครับ รวมเพอนะครับ ว่าคุณนินจาคิดดูครับ โอเคครับ คุณนินจาเลือกเอาใบนั้นขึ้นมือครับ จากนั้นสับกองครับ แล้วก็โอ้โหคุณน้ำโชว์มือครับมือมีประมาณ เก้าใบครับเซฟอีกหนึ่งตัวก็น่าจะสิบบวกหนึ่งนะครับ จากนั้นสับกองครับ ขอกาโนลินครับ skill กาโนลินครับขอ plant token ลงมาครับ แน่นอนว่าดูเหมือนจะเข้าสู่ช่วง Battle Phase ครับปัดแถวหน้าได้แค่ สองหมื่นห้าพัน ครับถ้าว่าจะตีอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับโอเคครับ สี่หมื่น ตี van เลยครับใส่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ส่วนอีกข้างจะตีออกอยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นครับ คุณน้ำก็คำนวณการการเลยครับว่าจะการอย่างไรดีให้คุ้มนะครับ โอเคครับ บากาศไปก่อนครับ ตอนนี้เป็น สามสาม ครับ แล้วกดบิตคอร์ดครับจ่ายสามจ่ายเป็นบาร์ครับ และจวนหนึ่งครับ ก็เสร็จครับ สี่สาม นั่นเองครับ ก็สามห้าครับ ขอ สองหมื่น ครับ สามหมื่นห้าพัน ครับ เป็น สามสาม แล้วก็อีกห้าบาทครับ แล้วก็บาร์โทเค็นบูทนะครับ แล้วก็ให้เอสตาชิออนตีครับ ถอดเกตสองใบครับ แล้วคอเผาบาร์จาก deck หรือ drop ลงมาได้ครับ ดูเหมือนจะเลือก call เป็นกาโดลินนะครับ จาก deck นะครับ แล้วก็ call เพนโทเค็นมาได้อีกหนึ่งตัวครับ van จะออกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน สองไดนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ปึ๊บปึ๊ชไปนะครับ และ call token ลงมา แน่นอนว่าโทเค็นตัวหนึ่งจะตี สามหมื่น แล้วก็ กาโดลินนะครับจะตีอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ คุณน้ำคำนวณเลยครับว่าจะการดอย่างไรดีครับ แน่นอนว่าคุณน้ำเลือกปลา พี จี ไปเลยครับ ทิ้งเป็น Blitz Order ครับ ทำการ twin drive ครับ คีย์ครับ โยนทั้งหมดให้ Plant Token ครับ แล้วก็ over trigger ครับ ร้อยล้านเลยครับ <laughs> แล้วก็ฟื้นฟูหนึ่ง damage ครับ แล้วก็เดี๋ยวจั่วสองใบครับ แล้วก็ปัดแถวหน้าอีกหนึ่งหมื่นครับ ปรากฏว่าตอนนี้ Plant Token เนี่ยตีห้าหมื่นนะครับ โคตรบ้านะครับ แล้วร้อยล้านตีก่อนครับ ปา พี จี ครับ แล้วข้าง Plant Token นี่ตีห้าหมื่นปากาด over ไปเลยครับ จากนั้นครับคุณน้ำครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ คุณน้ำครับจ่ายสามจี้ก่อนครับ ของเครสนะครับ ดูเหมือนว่าจะตามหานาฬิกาไปสุดท้ายนะครับ เปิด top เจ็ดครับ ไม่มีครับ จากนั้นสับกองครับ โอเคครับ แล้วขอสดเลยครับ เป็นเบอร์รี่เกรดสอง แล้วก็ Critical Trigger ครับ และก็ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่ช่วง battle แล้วนั่นเองนะครับผม ให้เบอร์รี่ขวดไปก่อนครับ ตีอยู่ที่ ยี่สิบสาม เท่านั้นครับ เดี๋ยวเราว่าปากาดหมื่นห้าครับ เป็น ยี่สิบแปด และปลาอีกห้าบาท ไอ้ปลาชิวหมื่นนะครับ ก็ทำการ twin drive ครับ บอดบอดครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวเลโวเดสครับ จากเทคของเบอร์รี่ครับ กลายเป็นเบอร์รี่เกรดสองครับ ก็เบอร์รี่เกรดสองตีเลยครับ จะออกอยู่ที่ สองหมื่นสามสิบสาม ครับแล้วเทคเบอร์รี่เกรดหนึ่งเอา drop เข้านั่นเองนะครับ ในว่าข้างที่เหลือก็ตีแรงใช้หยอกอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าปา พี จี ครับ แล้วก็เช็คเป็นคีครับ โยนในข้างไหน โยนในข้างเบอร์รี่เกรดสองครับ แล้วก็ขวดไปเลยครับ ใส่ vanguard ครับ และดูเหมือนมือคุณนินจาจะการ์ดไม่พอครับ จำเป็นที่จะต้องปล่อยครับ เป็นบอร์ด และบอร์ดครับ ทำให้ชัยชนะตกเป็นของคุณน้ำครับ ที่เล่น deck เบอร์รี่นั่นเองนะครับผม